ไม่ต้องกลัวนะคะ ใครที่สูญเสียความมั่นใจตนเองเนี่ยครูว่านะมันมีหลายอย่างเลยที่ทำให้คุณแบบยกระดับความมั่นใจตนเองได้ ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะต้องแบบโหสวยที่สุดรวยที่สุดหรือว่ามีเงินเยอะที่สุดนะความมั่นใจของคุณมาจากความมั่นคงภายในของคุณนะคะครูจะบอกให้คีย์ง่ายๆนะทำไงคุณถึงจะมีความมั่นใจปะไปอ่านหนังสือให้จบหนึ่งเล่มอะไรก็ได้ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตกูแม่งมีปัญญาเว้ยแม่งเหนือกว่าพอคุณรู้สึกว่าคุณฉลาดขึ้นนะคุณจะมั่นใจขึ้น key สร้างความมั่นใจคุณทำอะไรสักอย่างก็ได้ที่ challenge ตัวเองแล้วแม่งทำสำเร็จ อันนี้ให้เผื่อไปด้วยสำหรับคนที่ไม่มั่นใจแล้วแบบแม่งกลัวผู้ชายจะไม่ผูกมัดกลัวจะไม่มั่นคงกลัวผู้ชายจะหนีเนี่ยไปเหลาปัญญาของตัวเองไปอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งให้จบนะหนังสือที่ประเทืองปัญญาด้วยนะ ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะพอคุณอ่านหนังสือจบหนึ่งเล่มคุณรู้สึกว่าโคตร powerful ชีวิตฉันครูจะบอกเหนือกว่าความสวยคือความฉลาดเหนือกว่าใบหน้าของคุณคือปัญญาของคุณโอเคไหมครูเคที่โชว์ให้พวกคุณเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แค่หน้าของครูเคที่เท่านั้นคือปัญญา นี่คือสิ่งที่พวกคุณก๊อปปี้ไปได้เลย ไม่ใช่ว่าครูจะมานั่งโชว์ความสวยให้พวกคุณแบบก๊อปปี้ครูอย่างเดียว ปัญญาต้องมี ไม่ใช่ปัญญาที่แบบจะต้องแบบฉลาดที่สุดดีกรีสูงที่สุด ปัญญาแห่งการที่คุณจะเอาชนะชีวิตแห่งความยากลำบากได้ ปัญญาที่คุณจะต้องนำพาตนเองออกจากปัญหาสภาวะชีวิตที่แย่ๆความสัมพันธ์ที่แย่ๆได้นี่เขาเรียกว่าปัญญา